ชุมชนวิจิตรสัมพันธ์เป็นพื้นที่สุขภาวะ ซึ่งมีการรวมกลุ่มกันออกกำลังกายด้วยการรำไม้พลอง ซึ่งถือเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุครับ
ผลของการออกกำลังกายด้วยการออกกำลังรำไม้พองนี้นะครับ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ จึงได้ทำต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึง วันนี้นะครับ เป็นเวลาก็ร่วม 8 เดือนแล้วครับ การที่ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุมาร่วมมือกันออกกำลังกายด้วยการรำไม้พองนั้นคือ จากปากต่อปากนะครับ คือทำแล้วดีทำแล้วสุขภาพดีนะครับ สติปัญญาดีนะครับโรคต่างๆที่เป็นเคยเป็นเรื้อรังก็ บรรเทาเบาบางลง อย่างตัวผมเองตอนที่ยังไม่ได้รำยังไม่มีโครงการนี้เข้ามา ตัวผมเองเนี่ย ปวดขานะครับ ปวดก้นกบนะครับ เวลานอนก็ลำบากนะครับ แต่พอทำไปได้สักระยะหนึ่งคือ 3 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย โรคเหล่านั้นมันก็หายไป ภูมิแพ้มันก็หายไป
การรำไม้พลองนอกจากจะช่วยยืดเหยียดร่างกาย กล้ามเนื้อ ลำตัวและขาแล้ว ยังช่วยลดอาการปวดหลัง ซึ่งควรทำอย่างต่อเนื่องวันละ 20-30 นาที